น้องหยุนข้ามาแล้ว องค์ชายชางหลาง ขอขอบคุณจริงๆท่านพี่ชางหลางที่แวะมาเยี่ยมข้าและขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมงานวันเกิดของข้าด้วย ท่านพ่อของข้ายังคงเฝ้าชายแดนทางใต้ของซินเจียงอยู่ดังนั้นให้เป็นหน้าที่ของข้าเพื่อสร้างความบันเทิงให้แก่ทุกท่านข้าหวังว่าทุกท่านจะมีช่วงเวลาที่ดีที่นี่ เจ้าหญิงขอบคุณมากขอรับสำหรับการเตรียมสิ่งนี้ขอรับ ใช่แล้ววัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากภูเขาราชามันคงดูเรียบง่ายเกินไปที่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอาหารและไวน์แบบธรรมดาธรรมดา <laughs> ท่านพ่อของท่านปกป้องชายแดนและปกป้องประเทศอย่างซื่อสัตย์เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมงานวันเกิดของเจ้าหญิงขอรับ อย่างไรก็ตามท่านพี่ชางหลางข้าอยากจะขอให้ท่านเรียกข้าด้วยชื่อเต็มของข้าข้าไม่ค่อยสบายใจที่ท่านเรียกข้าว่าน้องหยุนนะเจ้าค่ะ คนเลว เอ๋ยพวกเขาต้องมีเรื่องอะไรกันแน่ๆเลย ก็ได้ก็ได้น้องจือหยุนเจ้าไม่เห็นต้องพูดแบบนั้นเลยทุกคนที่นี่รู้ว่าข้ารักเจ้ามากแค่ไหนทำไมเจ้าถึงปฏิบัติกับข้าเหมือนคนแปลกหน้ากันล่ะข้าขอยอมรับว่าการขอแต่งงานครั้งก่อนของข้ามันกระทันหันเกินไปนิดหน่อยแต่ว่า เจ้าให้โอกาสข้าได้ขอโทษได้หรือไม่นำของขวัญมา ในนามของเจ้าชายช้างหลางเจ้าชายของสวนเทียนขอมอบโมลาแห่งชีวิตในนามของเจ้าชายช้างหลางเจ้าชายใช่อยู่ขอมอบหยกเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในนามของเจ้าชายช้างหลางเมืองเทียนเฟิงขอมอบขวดของเหลวจิตวิญญาณเทียนสวน เฮ้ นี่เราหยุดเขาไม่ได้งั้นเหรอทำไมเขาถึงยังทำแบบนี้อีกเนี่ย ให้ตายเถอะพวกเขารวยเกินไปหรือเปล่าเนี่ย รวยมากพวกเราเป็นเพียงพ่อค้าตัวน้อยๆเท่านั้นเองและของขวัญเหล่านี้หายากมากบางส่วนก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของนิกายด้วยซ้ำนอกจากนั้นพวกเขาทั้งหมดยังมอบของขวัญในนามของเจ้าชายช้างหลางอีกด้วยและสาวกนิกายเหล่านี้ยังทำตัวอ่อนน้อมต่อองค์ชายช้างหลางมาก ฮิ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 คู่แข่งเรื่องความรักสินะฟาบาทเริ่มกังวลแล้วงั้นหรือขอรับ สิ่งนั้นไม่ใช่ความตั้งใจเดิมของข้าหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว โอ้ยตีข้าอีกแล้วเหรอ เฮ้เขาเห็นเราแล้ว รีบๆกินเข้าไก่ตัวนี้รสชาติดีมากนั่นสิขอรับรสชาติดีมากเนื้อเองก็เข้มข้นมากด้วย ข้าเป็นบุตรชายของตระกูลพ่อค้าท่านพ่อของข้ามักจะพูดเสมอว่าประชาชนไม่ควรต่อสู้กับข้าราชการไม่ต้องพูดถึงราชวงศ์กับราชวงศ์เลยแต่ฟาบาทท่านเป็นถึงราชาแห่งภูเขาทำไมท่านถึงขี้ขลาดขนาดนี้กันล่ะขอรับ ข้าก็แค่ไม่อยากมีปัญหาหุบปากของเจ้าซะความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าจะฆ่าเจ้าเองอย่านินทาเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเรามาที่นี่เพื่อทานอาหารเท่านั้น แต่มันเกี่ยวข้องกับท่านท่านเขียนจดหมายรักถึงนางแม้ว่าพวกเขาจะมีภูมิหลังที่ดีแต่เราก็ไม่ควรจะกลัวพวกเขาเราต้องลุกขึ้นสู้สิขอรับข้าจะพูดอีกครั้งว่ามันไม่ใช่ความตั้งใจของข้าโว้ย เพิ่งผ่านไปเพียงไม่กี่วันนับตั้งแต่ที่ชิซือจากไปและข่าวจดหมายรักของเจ้าที่เขียนถึงเจ้าหญิงได้แพร่กระจายออกไปนี่เป็นปัญหาร้ายแรงมาก ปรมาจารย์ผอมท่านเข้าใจผิดแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อนตอนนั้นข้ายังเป็นเด็กรับใช้อยู่ในวัง แปลว่าเจ้าเป็นคนเขียนมันเองใช่หรือไม่ ให้ตายเถอะมันยากที่จะอธิบายให้ชัดเจน ข้าอธิบายได้ข้าแค่ช่วยเพื่อนสนิทของข้าเขียนจดหมายฉบับนี้พวกเจ้าเชื่อข้าเถอะ นี่มันใช่เหรอข้าไม่ได้ตกลงที่จะแต่งงานกับเล้งชิซือสักหน่อยทำไมข้าต้องทำตัวขี้ขลาดกันล่ะ เจ้ากำลังพยายามปกปิดความจริงถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูของชิซือแล้วก็ บางทีนางอาจจะกลับมาฆ่าเจ้าเด็กคนนี้ค่อนข้างใจร้อนซะด้วยสิ ถึงในตอนนี้นางจะเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วและสามารถทำภารกิจได้เพียงลำพังแต่พวกเราในฐานะลุงของนางจะทนเห็นนางทนทุกข์ตามลำพังไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดสำหรับเราที่จะนั่งกินอาหารและดื่มชาก่อนที่ชิซือจะกลับมามาทำความเข้าใจให้ชัดเจนกันดีกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดอีกครั้งเจ้าก็รู้นิสัยของชิซือดีนี่นะ แต่แก่สองคนนี้พวกเขากำลังขู่ข้าช่างเถอะข้าไม่มีทางเลือกนี่นะนอกจากซื้อความปลอดภัยของว่างตอนเที่ยงคืนบาร์บีคิว ใช่แล้วเจ้าต้องดูแลคนแก่ให้ดีไม่ต้องห่วงเราจะรับผิดชอบในการอธิบายให้เอง ไม่ต้องกังวลท้ายที่สุดแล้วชิซือเป็นเด็กผู้หญิงที่มีเหตุผลตราบใดที่เจ้าสามารถเอาชนะนางด้วยศิลปะการต่อสู้การมีภรรยาสองคนก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป หยุดนะหยุดเลยข้าไม่ได้สัญญาว่าจะแต่งงานกับนางสักหน่อยข้าแค่ไม่อยากติดอยู่กับปัญหาแปลกๆอีกต่อไปเท่านั้น ข้าเข้าใจเจ้าไม่จำเป็นต้องตอบตกลงเลยตราบใดที่นางตัดสินใจที่จะไม่แต่งงานกับเจ้าก็ไม่เป็นไรท้ายที่สุดแล้วโลกนี้เคารพศิลปะการต่อสู้ดังนั้นเจ้าเด็กน้อยรีบๆแข็งแกร่งขึ้นเร็วๆเข้าล่ะ ในฐานะที่เจ้าคือราชาแห่งภูเขาที่มีสัตว์เลี้ยงศักดิ์สิทธิ์ปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงและอาจารย์ระดับเทพเจ้าไม่มีปัญหาที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงคนอื่นแน่นอนน่าเสียดายที่เราไม่ใช่ผู้อาวุโสของเจ้าหญิงไม่อย่างนั้นเราจะช่วยให้เจ้าสองคนได้ครองรักกัน เราหยุดพูดเรื่องนี้ได้ไหมข้าไม่ได้รักเจ้าหญิงประจำเทศมณฑลและข้าก็ไม่ได้สัญญาว่าจะแต่งงานกับเล้งชิซือด้วย ฝ่าบาทไม่ต้องการทั้งสองคนเลยอย่างนั้นหรือท่านอยากเป็นโสดตลอดไปงั้นสินะ เจ้ากำลังกังวลอยู่ใช่ไหมข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ไม่ต้องห่วงเจ้าหญิงจะไม่มีวันตกหลุมรักชายผู้นี้อย่างแน่นอน แต่ข้าคิดว่าพวกเขาดูเหมาะสมกันดีนะทั้งเจ้าหญิงและเจ้าชายและเขาก็ใจดีมากจริงๆพระเจ้าอวยพรข้าไม่ต้องการที่จะจับคู่กับนาง ดูสิ การมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกครั้งที่เจ้าชายชางหลางเคลื่อนไหวข้าต้องเพิ่มสัมผัสพิเศษอีกด้วย ท่านหมายถึงอะไร เจ้าจะเข้าใจในไม่ช้าว่ามันเป็นเคล็ดลับนิสัยของเขา ทั้งหมดนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนของข้ามอบให้เจ้าหญิงแทนข้า องค์ชายคนผู้นั้นคือ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าไม่มีแขกคนอื่นๆทำอะไรเลย นี่ข้าไม่ได้ตั้งใจขโมยจุดเด่นของแขกคนอื่นๆจริงๆนะ ข้ามีเพื่อนมากมายและข้าก็ชื่นชมเจ้าหญิงมากจริงๆ ข้าอดไม่ได้ที่จะซื้อของขวัญอันมีค่าและมอบให้กับเจ้าหญิงนะ เขาโอ้อวดมิตรสหายและความมั่งคั่งของตนเอง แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเขาเหมือนสุนัขสีเหลืองปัสสาวะและประกาศอาณาเขตของตัวเองในกรง การเปรียบเทียบนี้ช่างเหมาะสมจริงๆ <laughs> แต่ไม่ต้องกังวลนะเจ้าหนู เขาไม่สามารถทำลายเจ้าได้ตราบใดที่พวกข้าสองคนอยู่ที่นี่ ทำไมเขาถึงต้องทำลายข้าด้วยล่ะ ข้าเข้าใจว่าเคตงโจเป็นสถานที่เล็กๆ แต่ไม่ว่าสถานที่จะเล็กแค่ไหน ก็ยังมีคนที่มีพรสวรรค์ปรากฏออกมาเป็นครั้งคราว ได้ยินมาว่ามีข้ารับใช้ถูกขับไล่ออกจากวัง และตอนนี้กลายเป็นราชาภูเขาไปแล้ว พอเจ้าเป็นคู่แข่งเรื่องความรักของเขา เขาจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอน ให้ตายเถอะ ลืมเรื่องนี้ไปได้ไหมเนี่ย ข้าน่ะไม่สนใจหรอก แต่ถ้าเป็นเขาต้องสนใจอย่างแน่นอน ว่ากันว่าเขาปลูกข้าวและผลไม้วิเศษมากมาย และมีชื่อเสียงโด่งดังมากในตอนนี้ ข้าได้ยินมาว่าราชาแห่งภูเขาคนนั้นก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดนี้ด้วย ดังนั้นข้าจึงสงสัยว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงจากเขตตงโจผู้นี้มีของขวัญพิเศษอะไรมามอบให้กับเจ้าหญิงประจำเทศมณฑลของเรากัน คงจะไม่ได้นำผักและผลไม้ที่ปลูกเองมามอบให้แก่เจ้าหญิงในงานวันเกิดหรอกใช่หรือไม่ ให้ตายเถอะ เจ้าเป็นดาวที่สว่างที่สุดที่นี่แล้วตอนนี้ เหตุใดทำไมเจ้าต้องมายุ่งกับข้าด้วย นอกจากนี้แม้ว่าของขวัญที่ข้านำมามอบให้เจ้าหญิงจะเป็นดอกไม้ แต่มันก็ดูเหมือนผักจริงๆนั่นแหละ ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าคงทำได้แค่ทำใจเท่านั้นแหละ ฝ่าบาท ดอกไม้แห่งความฝันแห่งหมอกควันระดับ5นี้ โดยปกติแล้วมันประเมินค่าไม่ได้ แต่วันนี้ข้ายังมีหยกจิตวิญญาณดีๆอยู่1ชิ้น เราแอบเอามาสลับกับดอกไม้ดีหรือไม่ขอรับ หุบปากซะ เจ้าจะสลับของต่อหน้าทุกคนได้อย่างไร นอกจากนี้นี่คือของขวัญในนามของราชาแห่งภูเขา ข้าจะแทนที่โดยสมบัติส่วนตัวของเจ้าได้อย่างไรกันเล่า เจ้าหญิง สุขสันต์วันเกิดนะขอรับ นี่คือของขวัญสำหรับท่าน และข้าหวังว่าท่านจะชอบมันนะขอรับ ราชาซู ท่านสุภาพเกินไปแล้ว ข้ายินดีอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติรับคำเชิญของข้า ข้าหวังว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะไม่สร้างปัญหาให้กับราชาซู ข้าต้องขออภัยด้วยจริงๆ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ท่านไป วางของขวัญไว้ตรงนั้นได้เลย
ขอรับ ใช่แล้ว แค่นั้นแหละ แค่วางมันลงแล้วไปกันเถอะ มันช่างสมบูรณ์แบบ เอ๊ะราชาซู เหตุใดไม่แสดงของขวัญให้แขกคนอื่นๆดูด้วยล่ะ ว่าข้างในมันคืออะไร มันต้องลึกลับมากแน่ๆ ทุกคนคงอยากรู้เหมือนกัน ของขวัญจากภูเขาราชาต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่หรือไม่
ช้างหลาง นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
จือหยุนใจเย็นๆก่อน เราแค่อยากรู้เท่านั้นเอง แล้วถ้าของขวัญนั่นเป็นของอันตรายต่อเจ้าล่ะ พวกเราแค่ไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเท่านั้น ข้าทำเช่นนี้เพื่อความปลอดภัยของเจ้านะ ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะจริงใจกับเจ้าเหมือนกับข้า เป็นการยากที่จะยังรู้จิตใจของคนได้
ข้าและทุกคนในวังเจ้าหญิงรู้ภูมิหลังของราชาซูเป็นอย่างดี ท่านกำลังพยายามทำลายความสัมพันธ์ของพวกเราอยู่นะ
พอแล้วละ เจ้าอยากเห็นมากสินะ ใช่ ของขวัญที่ข้าเตรียมมาคือดอกไม้แห่งความฝันแห่งหมอกควันระดับ5ซึ่งข้าปลูกมันเองกับมือในภูเขาราชา ถึงมันจะไม่ได้มีค่ามากนัก แต่ถ้าหากนำไปใช้เป็นยาหรือบำรุงผิวเพื่อความขาว ก็นับได้ว่าเป็นสินค้าคุณภาพชั้นยอด แม้ว่ามันจะดูคล้ายกับผักกาดขาวนิดหน่อย แต่การให้ของขวัญเป็นเรื่องของความจริงใจ ไม่ใช่การเปรียบเทียบคุณค่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผักกาดขาวของข้าหายไปไหนแล้ว เจ้านี่มันออกผลแล้วอย่างนั้นเหรอ?